ราคาทองคำเช้าวันนี้ในราคาของบ้านเราเป็นยังไงบ้างรวมไปจนถึงนักวิเคราะห์ที่จะพูดคุยกันเราจะพูดคุยกับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีนะครับผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนของหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิริสกันนะครับคุณจรณเวทสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเจครับ
สวัสดีครับประเมินสถานการณ์ราคาทองคำสัปดาห์นี้ยังไงบ้างครับคุณจรณเวทครับ
ครับก็3 สัปดาห์แล้วครับนะที่ราคาทองคำนะฮะ ปรับตัวลดลงนะฮะอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะและโดยเฉพาะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะราคาทองคำในต่างประเทศเนี่ยปรับตัวลดลงนะฮะมากถึง
ครับ อืม
1.2% นะครับสาเหตุสำคัญนะครับดอลลาร์แข็งค่าครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะในขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นตัวเลขยอดค้าปลีกตัวเลขดัชนีภาคการผลิตนะของ
อืม
เฟดสาขาฟิลาเดลเฟียนะก็ออกมาสูงกว่าคาดนะซึ่งนั่นก็จะส่งผลนะทำให้เฟดนะอาจจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงต่อไป
ครับ อืม
นะครับและอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญมากๆเลยนะก็คือพฤติกรรมของกองทุน SPDR กองทุน ETF ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะยังคงเป็นในลักษณะของการขายสุทธิต่อเนื่อง
ครับ อืม
นะครับเดือนนี้นะฮะ month to date เนี่ยนะขายออกมาเนี่ย22 ตัน
ครับ
นะครับในขณะที่รวมตลอดทั้งปี year to date นะขายออกมา 27 ตันนะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ปรับตัวลดลงเรื่อยๆนะแล้วก็พฤติกรรมของเขาเนี่ยก็ยังไม่เปลี่ยนนะก็คือพยายามหาจังหวะ
อืม
rebound แล้วก็ขายอันนี้หมายถึงพฤติกรรมของกองทุน SPDR ถูกต้องครับ
SPDR ครับ อืมอืม
ส่วนไฮไลท์สำคัญสัปดาห์นี้นะครับวันพุธเนี่ยจะเป็นตัวเลขPMI นะของฝั่งยุโรปนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะภาคการผลิตเนี่ยก็คาดว่าน่าจะปรับตัวลดลงตัวเลขนี้ส่งผลเชิงลบต่อทองคำครับ
อืม
ในขณะที่วันพฤหัสตัวเลขประกันการว่างงานของสหรัฐนะครับก็อาจจะส่งผลเชิงบวกต่อทองคำให้ rebound ได้บ้าง
อืมครับ
นะครับแล้วก็ สิ่งที่เราต้องติดตามไฮไลท์สำคัญนะก็คือสุนทรพจน์ครับของคุณเจอโรมพาเวลประธานเฟดในการประชุมที่แจ็คสันโฮ
แจ็คสันโฮล
ถูกต้องครับผม
อืม อืม
กลยุทธ์ของเรานะเรายังคงให้คำแนะนำนะคล้ายๆกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะก็คือมีมุมมองในทิศทางเชิงลบต่อทองคำใครนะฮะที่เทรด
อืม
Gold Online Future นะฮะ ทองคำที่อยู่ในตลาด TFEX นะครับก็จะเน้นในลักษณะของการ
ครับ
short เหมือนเดิมนะครับ
อืม
โดยมีแนวต้านทางด้านบนนะฮะหาจังหวะ rebound ระหว่างสัปดาห์นะครับบริเวณแนวต้าน 1,900 1,915 เหรียญ rebound short เป้าหมาย
ครับ
1,860 เหรียญ
อืม
ส่วนราคาทองคำในประเทศเนี่ยต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ ปรับตัวลดลงนะฮะแต่ปรับตัวลดลงเนี่ยน้อยกว่าราคาทองคำในต่างประเทศเนื่องจากว่าบาทเนี่ย
อ๋อ
อ่อนค่านะสัปดาห์ที่แล้วบาทอ่อนค่าถึง 0.89% นะครับแต่อย่างไรก็แต่พอดูโดยภาพรวมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะราคาทองคำในประเทศเนี่ยก็ยังคงเป็นในลักษณะของ
ครับ
sideway down ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์เราก็ให้คำแนะนำหาจังหวะ rebound แล้วก็ขายเหมือนเดิม โดยมีแนวต้านบริเวณ
อืม
32,000 บาทนะครับ ส่วน แนวรับทางด้านล่างนะฮะ 31,600 ไปจนถึง 31,250 บาทครับ
โอเคครับขอบคุณมากๆครับคุณจรณเวทครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับก็ทองคำก็ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่ชัดเจนมากนักนะครับยกเว้นแต่ว่าถ้าดูสัปดาห์ที่แล้วเราจะเห็นเรื่องของดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น bond yield ที่สูงขึ้นของสหรัฐอเมริกาสัปดาห์นี้เรายังต้องตามดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญซึ่งจะมีผลทั้งบวกและก็ลบต่อราคาทองคำวันพุธเรามีตัวเลข PMI ของฝั่งยุโรปที่คุณจรณเวทบอกว่าน่าจะเป็นลบต่อราคาทองคำวันพฤหัสจะมีตัวเลขประกันการว่างงานของฝั่งสหรัฐน่าจะเป็นบวกต่อตัวราคาทองคำวันศุกร์เรามีเรื่องของแจ็คสันโฮลรอดูผลการ แถลงของเจอโรมพาวเวลด้วยนะครับปัจจัยการเมืองบ้านเราก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนถ้าเป็นการลงทุนในตลาด TFEX นะครับแนะนำว่ายังคงเน้นเป็น short อยู่นะครับภาพรวมของการลงทุนยังมองเป็นลบอยู่สำหรับสัปดาห์นี้ส่วนตลาดทองคำในบ้านเราหาจังหวะ rebound แล้วก็ขายออกได้นะครับด้านบนมองไว้ที่ 32,000 ด้านล่างมองไว้ 31,600 บาทต่อบาททองคำนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ